ชาวกะเหรี่ยงหมู่บ้านนี้มีสิบหลังคาเรือนอพยพลงมาจากดอยสูงทางทิศเหนือเนื่องจากเกิดโรคระบาดขึ้นในหมู่บ้านผู้คนเป็นไข้ออกตุ่มทำให้เจ็บป่วยล้มตายไปเป็นจำนวนมาก พ่อเฒ่าโลหัวหน้าหมู่บ้านจึงนำพาคนที่เหลืออยู่สิบครอบครัวย้ายมาอยู่ที่บริเวณดอยใต้ซึ่งก็เป็นแดนป่าที่อุดมสมบูรณ์เช่นกันสภาพยังเป็นป่าทึบมีสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่พ่อเฒ่าโลและลูกบ้านช่วยกันและกันสร้างเรือนหลังใหม่ของตนปลูกเรือนอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใกล้กับลำห้วยซึ่งไหลลงมาจากยอดดอยสูงเสียดฟ้าโน้น บ้านเรือนของพวกเขาทำด้วยไม้ไผ่ยกพื้นเรือนให้สูงขึ้นจากพื้นดินประมาณสองเมตร พื้นบ้านปูด้วยไม้ไผ่สับฟากไม่ใช้แผ่นกระดานเพราะไม้ไผ่หาได้ง่ายและทำได้รวดเร็วกว่าส่วนหลังคาก็มุงด้วยใบตองตึงซึ่งมีอยู่มากมายในแดนดง บ้านไม้ไผ่ทั้งสิบหลังคาเรือนสร้างทรงเดียวกันมีนอกชานชายคาเรือนสำหรับเป็นที่พาดบันไดทางขึ้นเป็นที่วางหม้อน้ำเป็นระเบียงไว้รับแขกหรือนั่งรับลมชมเดือนดาวในเวลากลางคืนที่บรรยากาศท้องฟ้าสดใส ภายในบ้านทำที่วางเตาไฟเตาเล็กๆไว้กลางบ้านสำหรับก่อไฟให้ความอบอุ่นยามอากาศหนาวเย็นและเป็นที่ต้มน้ำร้อนน้ำชายาสมุนไพร ข้างๆบ้านมีโรงเรือนเล็กๆเป็นยุ้งข้าวเป็นเล้าไก่มีโรงสำหรับตำข้าว เป็นบ้านเรือนในฝันอันแสนสุขของชาวดอยที่อยู่กันอย่างสันโดษมักน้อยในพงไพร พ่อเฒ่าโลปลุกปลอบชาวบ้านลูกบ้านที่อพยพมาด้วยกันให้มีกำลังใจฟื้นฟูถิ่นทำมาหากินในดอยใต้แห่งนี้ อุตส่าห์อดทน ทำมาหากินอยู่ที่นี่แหละพี่น้องของข้า ปลูกผักขิงข่าตะไคร้พริกกะเพรากันทุกๆบ้านทุกหลัง ที่ราบริมห้วยก็จงไปช่วยกันถากถางปลูกข้าวปลูกมันปลูกข้าวโพด ปลูกผลไม้ไว้กินกันนะ พวกเขากลัวว่าผีป่ามันจะนำโรคไข้ออกตุ่มมาใส่พวกเขาอีกนะสิพ่อเฒ่า ถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเขาจะทำยังไง ชาวบ้านบางคนยังคงหวาดกลัวต่อเรื่องราวที่ผ่านมาเมื่อปีกลาย พวกเขาเชื่อกันว่าผีป่าบนดอยเหนือทำร้ายพวกเขาเอาโรคภัยมาหว่านใส่พวกเขา แม้จะพยายามทำพิธีเซ่นไหว้หมดไก่หมดหมูที่เลี้ยงไว้ไปมากมายหลายตัว แต่พวกผีป่าก็ไม่ยอมในที่สุดด้วยความกลัวจึงได้พากันอพยพลงมาจากดอยเหนือมาอยู่ณดอยใต้แห่งนี้ อย่ากลัวเลย เมื่อสร้างบ้านเรือนกันเสร็จแล้ว ข้าจะพาพวกแกทำพิธีไหว้ผีให้ถูกต้องให้ดีงามเพื่อขอความเมตตาจากผีทั้งหลาย อย่ากลัวพี่น้องของข้า แล้วจากนั้นพ่อเฒ่าโลและชาวบ้านก็ช่วยกันแสวงหาต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีในป่าข้างๆหมู่บ้านทั้งสี่ทิศเพื่อจะใช้เป็นสถานที่ในการปลูกสร้างศาลผีหลวงประจำหมู่บ้าน ผลจากการพากันเดินสำรวจได้พบว่าทางทิศตะวันออก มีต้นสักขนาดใหญ่สูงลิบลิ่วขึ้นอยู่ต้นหนึ่ง ทางเหนือมีต้นตะเคียนหินขนาดใหญ่อายุนับร้อยปีต้นหนึ่ง ทางใต้มีต้นมะเดื่อยักษ์โบราณลำต้นใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาใบดกครึ้มอยู่ต้นหนึ่ง และทางทิศตะวันตกมีต้นกลางใหญ่อายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีเช่นกันขึ้นอยู่ต้นหนึ่ง ต้นไม้ทั้งสี่ต้นนี้เหมาะที่จะปลูกศาลหลวง ไว้เป็นสถานที่ประกอบพิธีเซ่นไหว้ผีหลวงผีป่าผีภูเขา แต่เพื่อความเหมาะสมที่สุดถูกต้องดีงามที่สุด จึงต้องมีพิธีประทับทรงเสี่ยงทายให้ตรงกับความต้องการของผีหลวงทั้งหลาย ผู้ที่จะเป็นร่างทรงเรียกว่าต้นผีของชาวกะเหรี่ยงหมู่บ้านนี้ คือยายมะดีอายุห้าสิบปีแล้ว ยายมะดีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นต้นผีประจำหมู่บ้าน ตำแหน่งต้นผีมีหน้าที่ประทับทรงติดต่อกับผีหลวงผีป่าผีดอย เป็นตำแหน่งสำคัญ หมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงที่นับถือผี จะต้องมีคนที่เป็นต้นผีไว้เสมอ หากต้นผีคนใดตายลงลูกสาวของต้นผีจะต้องรับตำแหน่งแทน หากต้นผีคนใดไม่มีลูกผู้หญิงก็จะต้องแต่งตั้งหาผู้หญิงคนใหม่ตระกูลใหม่มารับหน้าที่นี้แทน ซึ่งหากคนที่เป็นต้นผีตายลงเมื่อใด ถือเป็นเรื่องใหญ่มากชาวบ้านทุกหลังคาเรือนจะต้องฆ่าหมูหนึ่งตัวและไก่อีกสองตัวไปเซ่นสรวงบูชาที่ศาลผีหลวงใต้ต้นไม้ใหญ่พร้อมกันจุดเทียนธูปเซ่นไหว้ให้ถูกต้อง หากไม่ทำจะเกิดความวิบัติอันตรายกับผู้คนในหมู่บ้าน เช่นมีคนตายไฟป่าลามเข้าหมู่บ้านหรือน้ำป่าไหลหลั่งลงมาจากภูดอยทำลายหมู่บ้านเหล่านี้เป็นต้น พิธีประทับทรงของยายมะดีทำขึ้นในตอนสายๆของวันต้นเดือนห้าเหนือ ผู้เฒ่าโลและชาวบ้านปูเสื่อลำแพนผืนใหญ่ วางเครื่องเซ่นไหว้มีไก่ต้มสองตัวเหล้าป่าขวดหนึ่งยาเก้ามวนข้าวสุกใส่กระทงใบตองสามกระทง กระถางธูปใบใหญ่ทำจากหยวกกล้วยปักจุดบูชาควันขโมง ยายมะดีผู้เป็นต้นผีนั่งหันหน้าขัดสมาธิไปทางเครื่องเซ่นสรวงบูชา ประนมมือพูดพึมพำติดต่อกับภูตผีทั้งปวงขึ้นว่า ข้าแต่ผีหลวง ผีเรือนผีบรรพบุรุษตลอดจนผีป่าผีดงดอยทั้งหลายพวกเขาชาวบ้านอพยพมาสร้างบ้านเรือนใหม่ มีความประสงค์จะสร้างศาลผีหลวงประจำหมู่บ้านหากผีทั้งหลายเห็นชอบจะให้สร้างที่บริเวณใดในทิศทั้งสี่ก็ขอให้ผีที่ศักดิ์สิทธิ์มาประทับทรงแล้วแจ้งความประสงค์แก่หมู่เฮาด้วยเถิด พูดติดต่อบอกผีตามพิธีกรรมของตนแล้ว ยายมะดีก็หลับตานั่งนิ่งทำปากขมุบขมิบคล้ายท่องมนต์ท่องคาถาเรื่อยไป ครู่เดียวเท่านั้นเองจากตัวที่นั่งนิ่งก็ค่อยๆกลายเป็นสั่นเทิมสั่นเทา โยกไปข้างหน้าโยกมาข้างหลังก้มหน้าบ้างเงยหน้าสะบัดผมไปมาจนผมปิดหน้าบ้าง ดวงตาทั้งคู่ที่เคยมีแววเป็นยายใจดีก็กลับกลายเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นดวงตาของภูตผีที่ดุดันลุกโพลงทะมึงทึงอย่างน่าสะพรึงกลัว ผมปิดปกหน้า ดวงตาวาวปากกว้างอ้ายิ้มแสยะเหลือบแลกวาดไปรอบๆจนคนที่จ้องดูอยู่ใจเต้นระทึกพากันสะดุ้งถอยห่าง เสียงหัวเราะแหบห้าวเป็นเสียงผู้ชายสูงอายุอย่างน่าพิศวงไม่มีทางที่ผู้หญิงจะทำเสียงให้แหบห้าวอย่างนั้นได้ ชาวบ้านทุกคนรู้ทันทีว่าผีเข้าประทับทรงในร่างของยายมะดีแล้ว มันเป็นภูตผีที่ดุร้ายน่ากลัวจนทุกคนในที่นั้นต่างขนลุกขนพองไปตามๆกัน พ่อเฒ่าโลแม้จะกลัวจนตัวสั่นแต่ก็พยายามควบคุมสติพูดถามขึ้นว่า ท่านผีที่ศักดิ์สิทธิ์พวกเขาจะสร้างศาลผีประจำหมู่บ้านเพื่อขอความคุ้มครองจากผีทั้งหลาย ท่านจะให้พวกเขาสร้างไว้ทิศใดใต้ต้นไม้ใดจงช่วยบอกมาเถอะ ผีในร่างทรงถลึงตามองพ่อเฒ่าโลพูดตะคอกยังคมคูเสียงดังลั่นขึ้นว่า สร้างทางทิศใต้ ใต้ต้นมะเดื่อยักษ์โน่นแล้วเซ่นสรวงข้าทุกๆเจ็ดวันเหล้าขวดหนึ่งไก่สดๆสองตัวข้าคือผีหลวงอาศัยอยู่ที่ต้นมะเดื่อข้าเป็นใหญ่ในป่าใต้นี้ผีทั้งหลายล้วนเป็นบริวารของข้ารวมทั้งพวกแกด้วยพวกแกมาอยู่ในเขตของข้าแล้วพวกแกต้องเคารพข้าแล้วข้าจะคุ้มครองพวกแก เสียงดุดันเขย่าขวัญนนั้นทำให้ทุกคนใจหายวาบ ยายมาดีต้นผีแงนหน้าอ้าปากหัวเราะอยู่ครู่หนึ่งก็ตัวสั่นเทิมแล้วหยุดนิ่งคอตกไม่พูดสิ่งใด ผี ผีออกไปแล้ว ชาวบ้านคนหนึ่งอุทานอย่างเกรงกลัวเป็นอันว่าผีหลวงตนนั้นกำหนดจุดสร้างศาลที่ใต้ต้นมะเดื่อพ่อเฒ่าโหลและผู้ชายทุกคนในหมู่บ้านช่วยกันสร้างศาลอย่างรีบเร่งขณะก่อสร้างไม่มีใครพูดอะไรกันต่างมีสีหน้าเคร่งเครียดหนักอกหนักใจกันทั้งสิ้นพวกเขาทุกคนรู้ชัดอยู่ภายในใจว่าพวกเขาหนีเสือมาปะจระเข้เสียแล้วเพราะผีหลวงตนนี้ แสดงท่าทีดุร้ายคมคูยังเห็นได้ชัด เมื่อสร้างศาลหลังใหญ่เสร็จแล้วก็พากันประนมมือน้อมไหว้ใจสั่นตัวสั่นงันงกพากันเดินเหงาหงอยคอตกกลับเข้าหมู่บ้านแล้วจับกลุ่มกระซิบกระซาบปรึกษากันและกันด้วยความวิตกกังวล พ่อเฒ่า ต้องเลี้ยงไก่ผีหลวงทุกๆเจ็ดวันกับเหล้าอีกขวดหนึ่งไก่พวกเฮาจะโตทันหรือ ไม่กี่เดือนไก่หมู่บ้านของพวกเฮาก็ต้องหมดแล้วจากนั้นพวกเขาจะทำยังไง ท่าทางผีหลวงตนนั้นช่างหายนัก นั่นนะสิข้าก็คิดอย่างพวกแกเช่นกัน แต่เอาเถอะคอยดูกันไปก่อนค่อยๆหาทางเจรจาผัดผ่อนเขาไปพ่อเฒ่าพูดแค่นั้นก็ทอดถอนใจด้วยความกริ่งเกรง ก็เป็นไปตามความที่ทุกคนคาดเดา ผีหลวงตนนั้นเป็นผีที่ดุร้ายอย่างที่คาดหากคนในหมู่บ้านเดินผ่านไปทางศาลของมันยามค่ำคืนครั้งใดมันก็จะบันดาลให้เห็นรูปร่างรูปเงาของมันนั่งบ้างยืนบ้างปรากฏที่หน้าศาลเสมอเสมอเมื่อครบเจ็ดวันก็จะต้องนำไก่สองตัวเหล้าปลาขวดหนึ่งไปเซ่นไหว้ตามกำหนดจะละเลยลืมเลือนไม่ได้เลย หากว่าลืมจะเกิดเหตุร้ายขึ้นทันที นั่นคือจะต้องมีผู้หญิงในหมู่บ้านถูกผีหลวงตนนั้นแทรกสิงเดินออกจากบ้านไปนอนดิ้นอยู่หน้าศาลใต้ต้นมะเดื่อและกรีดร้องด้วยเสียงที่โหยหวนอยู่เป็นเวลายาวนานจนกว่าจะได้เครื่องเซ่นไหว้อาการนั้นจึงจะหายไป ผู้หญิงคนที่ถูกสิงคนหนึ่งเล่าว่า ผีหลวงหน้าตาดุร้ายดำทะมึนพุ่งเข้ามาหาเธอ แล้วจากนั้นสติของเธอก็จะวูบไปจำอะไรไม่ได้จะรู้สึกตัวขึ้นอีกครั้งก็ตอนที่หายจากอาการนั้น และรู้ว่าตัวเองมานั่งอยู่ใต้ต้นมะเดื่อศาลผีหลวงตนนั้นเสียแล้ว มีญาติพี่น้องแวดล้อมอยู่รอบๆตัวและคนที่ถูกสิงจะล้มป่วย ชาวบ้านต่างพากันเดือดร้อนแล้วอีกสี่ห้าเดือนต่อมาไก่ที่เลี้ยงไว้ก็หมดลงจริงๆไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนได้อีกพ่อเฒ่าโหลและลูกบ้านประชุมกันหาทางแก้ไขสถานการณ์ร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะเหลือเวลาอีกสองวัน ก็จะถึงกำหนดเซ่นสรวงผีหลวงตนนั้นแล้ว พวกเราต้องช่วยกันออกเงินแล้วส่งคนไปหาซื้อไก่จากหมู่บ้านอื่นมาให้ผีมันกินก่อน พ่อเฒ่าโหลพูด ชาวบ้านต่างโอดครวญแต่ก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยงต้องส่งคนสองคนเดินทางออกจากหมู่บ้าน ไปหาซื้อไก่เป็นๆจากหมู่บ้านอื่นซึ่งอยู่ไกลออกไปมากมาแก้ปัญหาก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายกับผู้หญิงในหมู่บ้านอีก รีบไปรีบมาให้ทันนะพ่อเฒ่าโลกับชาวบ้านพากันสั่งกำชับเด็กหนุ่มสองคนที่จะเดินทางไปหาซื้อไก่เป็นๆมาเตรียมไว้เซ่นไหว้ผีหลวงที่ดุร้าย เด็กหนุ่มสองคนรับเงินค่าซื้อไก่แล้วก็สะพายหน้าไม้เดินออกจากหมู่บ้านไปทันทีพวกเขาก็ตระหนักรู้ หากซื้อไม่ได้หรือกลับมาไม่ทันแม่ของพวกเขาพี่น้องของพวกเขาที่เป็นผู้หญิงคนใดคนหนึ่งก็จะต้องถูกผีร้ายสิงให้ไปดิ้นพลัดพรากอยู่ใต้ต้นมะเดื่อศาลผีหลวงอย่างแน่นอน เด็กหนุ่มทั้งสองเดินทางไปยังหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งไกลออกไป พวกเขาซื้อไก่ได้สองตัวก็มัดขามันไว้ด้วยเถาวัลย์แล้วอุ้มบ้างหิ้วบ้างเดินกลับสู่หมู่บ้าน แต่ก็ช่างโชคร้ายนักระหว่างที่เดินทางมาไม่ถึงหมู่บ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อยจึงพากันหยุดพักที่โคนไม้กลางทางวางไก่ลงไว้บนพื้นไก่ตัวหนึ่งร้องครวญครางมาตลอดทางเกิดดิ้นหลุดวิ่งหนีเข้าป่าทึบไปสุดวิสัยจะตามจับมันคืนมาได้ จึงเหลือไก่เพียงตัวเดียวอุ้มบ้างหิ้วบ้างกระหืดกระหอบมาตลอดเส้นทางด้วยความวิตกทุกข์ร้อน มาถึงหมู่บ้านตอนใกล้ค่ำก็ปรากฏว่าไก่ตัวที่หิ้วมาทั้งวัน มันคงจะหิวน้ำและบอบช้ำเพราะถูกมัดแน่นหนามันจึงแน่นิ่งขาดใจตายไปอีกตัวหนึ่งสร้างความตกใจให้กับชาวบ้านที่ต่างรอคอยกันอยู่เป็นอย่างยิ่ง ทุกคนในหมู่บ้านต่างอุทานว่า โธ่เอ้ยจะทำยังไงนี่พรุ่งนี้เช้าจะเอาไก่ที่ไหนไปเซ่นไหว้ผีหลวงตนนั้น คืนนั้นผู้หญิงทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันนอนสะดุ้งผวากันทั้งคืนเพราะรู้ตัวว่าไม่มีใครก็ใครคนหนึ่งจะต้องถูกผีหลวงเข้าสิงให้เกิดการเจ็บป่วยแทบปางตายอย่างแน่นอน ตอนบ่ายวันต่อมากองวัวต่างของส่างอุ่นเปิงได้ขนสินค้ามาหยุดพักใกล้ๆกับหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยงแห่งนั้น เมื่อตั้งค่ายพักแรมเสร็จแล้วส่างอุ่นเปิงและจ่ายโพก็ชวนกันเดินเข้าไป ครั้นพอไปถึงก็ได้เห็นว่าชาวบ้านทุกคนกำลังตกอยู่ในสภาพความวุ่นวายและหวาดกลัว นางนอร์เวย์ถูกผีหลวงเอาตัวไปแล้ว นางนอร์เวย์ถูกผีหลวงสิงไปแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ผู้คนต่างตะโกนร้องแล้ววิ่งตามกันไปยังศาลผีทางทิศใต้ของหมู่บ้านด้วยความตื่นตระหนกส่างอุ่นเปิงและจายโพก็วิ่งตามพวกเขาไปจนกระทั่งถึงต้นมะเดื่อศาลผีหลวง คนหนุ่มกองวัวต่างทั้งสองได้เห็นภาพของผู้หญิงสาวคนหนึ่งกำลังนอนดิ้นรนกระเสือกกระสนอยู่กลางดินที่หน้าศาลเธอดิ้นไปดิ้นมาส่งเสียงกรีดร้องอย่างน่าสะพรึงกลัวชุดขาวๆที่เธอสวมใส่อยู่เปื้อนมอมด้วยฝุ่นดิน ทุกคนในที่นั้นต่างตกตะลึงพรึงเพริด ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ได้แต่ยืนหน้าซีดตัวสั่นกันไปทั้งหมดทั้งสิ้นหลายคนร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้มผู้หญิงคนหนึ่งคงจะเป็นแม่วิ่งเข้าไปช่วยลูกโอบลูกให้หยุดดิ้นแต่ กลับถูกหญิงสาวแรกรุ่นคนนั้นสะบัดจนล้มหงายกระเด็นออกมา เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนั้น ส่างอุ่นเปิงถามขึ้นอย่างแปลกใจเมื่อได้เห็นพ่อเฒ่าโลหัวหน้าบ้านพูดว่า ไหนห้อย ผี ผีหลวงที่ศาลต้นมะเดื่อเข้าสิงพวกเขาไม่มีไก่มาเซ่นไหว้ตามกำหนดผีหลวงจึงลงโทษสิงผู้หญิงคนนี้มา แล้วจะต้องทำอย่างไรพ่อเฒ่า ต้องไปหาไก่มาเซ่นไหว้แต่ในหมู่บ้านของเฮาไม่มีไก่เหลืออยู่เลย ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรผีตนนี้ดุร้ายนักสิงแล้วไม่ยอมออกจนกว่าจะได้กิน ไม่มีไก่เหลือเลยหรือ ไม่มีเลยส่งคนไปหาซื้อก็ไม่ได้เฮาเองก็จนปัญญาแล้วไม่รู้จะช่วยได้อย่างไรเคราะห์กรรมอันใดของพวกเฮาก็ไม่รู้ ไม่มีหมอผีขับไล่มันหรือ มีสู้มันไม่ได้ผีหลวงตนนี้ดุร้ายมากถีบตบเตะหมอผีไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ได้เลย พ่อเฒ่าโลพูดเล่าตัวสั่นเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นวิตกในขณะที่ดวงอาทิตย์ก็ลอยดวงต่ำลงทุกทีทุกทีใกล้จะมืดค่ำแล้ว ให้เฮาช่วยไหมพ่อเฒ่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ผู้หญิงนั่นจะต้องขาดใจตายแน่ ดูสิดิ้นและร้องไม่หยุดอย่างนั้นน่ะ โอ้นายฮ้อยช่วยได้หรือ หากช่วยได้ก็ช่วยด้วยเถอะพวกเฮาจนปัญญากันแล้ว เมื่อได้รับอนุญาตและได้รับการขอร้องจากหัวหน้าบ้านส่างอุ่นเปิงผู้เมตตาก็ก้าวเข้าไปอย่างร่างของผู้หญิงที่น่าสงสารซึ่งกำลังดิ้นทุรนทุรายอยู่เขายืนนิ่งพูดขับไล่ขึ้นว่า จงออกไปอย่ามาทำร้ายผู้คนเลยจงออกไปเถอะ สิ้นเสียงสั่งของส่างอุ่นเปิงหญิงสาวที่ดิ้นอยู่ก็หยุดดิ้นหยุดร้องค่อยๆลุกขึ้นนั่งเงยหน้าขึ้นมามองดูส่างอุ่นเปิงด้วยแววตาที่โกรธเกรี้ยวมุ่งร้ายหมายขวัญ แกเป็นใคร แกเป็นใคร หญิงสาวคนนั้นลุกพรวดพราดขึ้นอย่างรวดเร็วชี้หน้าตะคอกถามส่างอุ่นเปิง เสียงของเธอเป็นเสียงแหบห้าวของผู้ชายที่น่ากลัวแล้วทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นมันรวดเร็วจนส่างอุ่นเปิงเองก็ตั้งตัวไม่ทันเธอพุ่งวูบเข้ามาเอามือผลักกระแทกเข้าที่หน้าอกของเขาอย่างรุนแรง ส่างอุ่นเปิงพยายามเบี่ยงตัวหลบแต่ก็ไม่ทันแล้วนายฮ้อยหนุ่มเซถลาเสียหลักหงายหลังลงไปกระแทกกับลานดินเสียงผู้หญิงกรีดร้องลั่นผู้ชายทุกคนในที่นั้นก็ต่างอุทานกันสับสน นายฮ้อยระวังระวังตัว จายโพตะโกนพุ่งก็ไปขวางผีบ้าตนนั้นไว้แต่ก็ถูกมันเหวี่ยงทุ่มออกมาอย่างไม่เป็นท่าส่างอุ่นเปิงตั้งหลักลุกขึ้นได้ก็เอามือขย่ำกำดินขึ้นมาจนเต็มกำมือกำหนดจิตแล้วเข้าเตโชกสิณฌานว่างออกไปใส่ร่างของผู้หญิงผีสิงซึ่งกำลังพุ่งเข้ามา มันเป็นภาพที่น่าพิศวงยิ่งนักฝุ่นดินกำมือเดียวแท้ๆที่ขว้างเข้าใส่แต่หญิงสาวที่ดุร้ายก็ถึงกับกระเด็นถอยหลังสวนเซไปทรุดฮวบลงแล้วก็บิดตัวอย่างเจ็บปวดแสนสาหัสกรีดร้องเสียงโหยหวนเสียงร้องโอดโอยนั้นเป็นเสียงของผู้ชายมันดิ้นทุรนทุรายราวกับถูกไฟไหม้ปากก็ร้องว่า ร้อนโอ้ยร้อน ทุกคนต่างตกตะลึงกันไปทั้งสิ้นครู่เดียวเท่านั้นก็แน่นิ่งสงบไปนอนคว่ำหน้าอยู่กลางดินส่างอุ่นเปิงพูดหอบๆขึ้นว่า มันไปแล้วไปช่วยกันประคองผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาเถอะชาวบ้านหลายคนกรูกันเข้าไปพยุงนางนอร์เวย์ขึ้นมาพอนางนอร์เวย์รู้ตัวก็ร้องไห้ตัวสั่นเทา ท้องฟ้ามืดลงพอดีบริเวณศาลผีหลวงมีบรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัว มันไปแล้วหรือนายฮ้อยผีตนนั้นน่ะ พ่อเฒ่าโลถามขึ้น มันไปแล้วเข้าไปซ่อนอยู่ในโคนต้นมะเดื่อนั่นส่างอุ่นเปิงบอกทุกคน แล้วจะทำยังไงนายฮ้อย มันดุร้ายมากมันจะออกมาอีกไหมพวกเฮากลัว ฟ้ามืดแล้วก่อไฟกันก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยหาทางแก้ไขกันต่อไป พ่อเฒ่าให้ชาวบ้านหากิ่งไม้ฟืนแห้งมากองสุมๆกันแล้วจุดไฟจนลุกโชติช่วงขึ้นประกายไฟวูบวูบวับวาบส่องให้เห็นศาลผีหลวงและโคนต้นมะเดื่อใหญ่เป็นเงาดำทะมึน ส่างอุ่นเปิงหันไปทางชาวบ้านพูดถามขึ้นว่าเฮาช่วยได้แต่พวกท่านต้องทำตามเฮาจะทำได้ไหม ได้นายฮ้อยได้จะให้พวกเขาทำสิ่งใดบอกมาเถอะ พ่อเฒ่าโลเป็นตัวแทนรับคำต้องเผาศาลผีหลวงทิ้งอย่าสร้างตรงนี้ไปหาที่ใหม่ ส่างอุ่นเปิงบอก แล้ว แล้วผีตนนี้ล่ะ มัน มันจะไม่ทำอันตรายพวกเฮาหรือ ไม่หรอกเฮาจะจัดการกับมันก่อนผีตนนี้เอาไว้ไม่ได้มันดุร้ายเฮาจะถอนอาถรรพ์ของมันจะต้องสั่งสอนให้มันเข็ดหลาบ พูดแล้วส่างอุ่นเปิงก็หยิบกิ่งไม้แห้งๆกิ่งหนึ่งออกมาตัดยาวประมาณสองคืบเสี้ยมปลายจนแหลมหยิบก้อนหินก้อนหนึ่งก้าวตรงเข้าไปที่โคนต้นมะเดื่อยักษ์เขาจ่อคมปลายไม้แหลมซึ่งเสกด้วยอาคมลงไปที่โคนของมันแล้วทุบตอกลงไปอย่างแรงสามครั้งจนคมไม้แหลมนั้นจมไปตรึงแน่น บัดดลนั้นก็ปรากฏเสียงหวีดร้องอย่างเจ็บปวดของเจ้าผีร้ายตนนั้นร้องก้องออกมาเสียงดังโหยหวน ส่างอุ่นเปิงถอยออกมาบอกผู้เฒ่าโลและชาวบ้านว่า เอาฟืนไฟโยนเข้าไปเผาศาลของมันเสียอย่าปล่อยไว้อาถรรพ์ของมันถูกเฮาทำลายแล้วไม่ต้องกลัวหรอก ชาวบ้านผู้ชายคว้าท่อนฟืนและเศษหญ้าแห้งโยนเข้าไปยังศาลผีหลวง ไฟลุกพรึบขึ้นโหมไหม้อย่างรุนแรงเสียงผีร้ายที่ต้นมะเดื่อร้องโอดโอยอยู่ยาวนานครู่ต่อมาส่างอุ่นเปิงเดินไปที่ทอยอาคมอันนั้นขยับโยกดึงถอนมันออกมาพลางพูดว่า แกจงจำไว้เจ้าผีป่านับแต่นี้อย่าได้คิดเบียดเบียนทำร้ายใครๆอีกข้าลงโทษเจ้าแล้วเจ้าจงหลาบจำไปไปตามวิถีทางของแก ผีร้ายตนนั้นยังคงร้องโหยหวนมันก้าวออกมาจากต้นมะเดื่อเอามือกุมหน้าท้อง เดินตัวงอส่วนเซไปมายังเจ็บปวดท่ามกลางความมืดทุกคนในที่นั้นได้เห็นภาพของมันทุกๆคนมันเดินไปช้าๆร้องโอยโอยครวญครางไปห่างไปแล้วในที่สุดก็หายไปในดงไม้ที่มืดดำ ส่างอุ่นเปิงแนะนำชาวบ้านให้สร้างศาลผีหลวงหลังใหม่ให้ไปทำที่ใต้ต้นตะเคียนหินทางด้านเหนือของหมู่บ้านแล้วพูดบอกว่า พวกท่านจงไปสร้างศาลผีหลวงที่นั่น และบูชาด้วยอาหารหวานคาวผลไม้ ผ้าแพรสีและดอกไม้ตามศรัทธา อย่าฆ่าสัตว์บูชาเป็นอันขาด เหล้ายาก็ไม่ต้อง นางตะเคียนตนนั้นได้รับการบูชาจากพวกท่านแล้ว เธอจะให้คุณแก่พวกท่านทุกๆคน พ่อเฒ่าโลและชาวบ้านต่างพากันขอบคุณส่างอุ่นเปิงที่ให้การช่วยเหลือด้วยความซาบซึ้งใจ ส่างอุ่นเปิง ลาจากผู้เฒ่าโลและชาวกะเหรี่ยงหมู่นั้นไปในตอนเช้าตรู่ ปีต่อมาเขาได้มีโอกาสแวะกลับไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นอีกหน ผู้เฒ่าโลและลูกบ้านทุกคนต่างพากันออกมาต้อนรับส่างอุ่นเปิงด้วยความยินดีสีหน้าของพวกเขายิ้มแย้มเบิกบานเต็มไปด้วยความสุข นายฮ้อย ขอบคุณ ขอบคุณยิ่งนัก นับตั้งแต่นายฮ้อยมาขับไล่ผีตนนั้นไปแล้ว พวกเขาต่างอยู่เย็นเป็นสุข พืชผักข้าวไร่งอกงามดี ไม่มีเรื่องร้ายใดๆ มาเบียดเบียนเลย ผู้เฒ่าและชาวบ้านนำข้าวไร่มามอบให้ส่างอุ่นเปิงสี่ถังและน้ำผึ้งป่าสี่ขวด ส่างอุ่นเปิงจะตอบแทนพวกเขาด้วยเงิน แต่พวกชาวบ้านไม่ยอมรับพากันพูดว่า นายฮ้อย นายฮ้อยมีบุญคุณต่อพวกเขามาก พวกเขานึกถึงนายฮ้อยอยู่เสมอ ทุกๆปี ถ้านายฮ้อยผ่านมาทางนี้ ก็ขอให้แวะมาหาพวกเขา พวกเขาฮักนายฮ้อย จะรอคอยนายฮ้อย ส่างอุ่นเปิง เมื่อได้ฟังชาวบ้านพูดบอกดังนั้นแล้ว ก็แย้มยิ้มด้วยความสุขใจ